สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับอาจารย์วีนะครับอาลาวีฮะซานีนะครับสำหรับในคลิปเมื่อกี้นะครับ อาจารย์ก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับขั้นตอนการ ทำงานแอนิเมชันนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ได้เกริ่นมาแล้วว่าในคลิปถัดไปก็คือคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเขียนสตอรี่บอร์ดนะครับซึ่งการเขียนสตอรี่บอร์ดเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญที่เราจะเป็นเหมือนบางคนก็เรียกเหมือนเป็นไบเบิลในการทำงานแอนิเมชันนะครับหรือในการถ่ายทำงานต่างๆ เพราะว่าสตอรี่บอร์ดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดในงานเรื่องการจัดภาพเพื่อให้ช่างภาพเนี่ยถ่ายทำได้ถูกต้องหรือว่าแม้ในตัวช่าง animate เนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าต้องวางภาพอย่างไรนะครับ เพราะว่าในการทำงานแอนิเมชันจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำงานเพียงแค่คนเดียว เราอาจจะต้องทำงานในการแบ่งส่วนต่างๆทำงานหลาย ๆ บุคคล ดังนั้นเนี่ยสตอรี่บอร์ดจะเป็นตัวไกด์ให้ทุกๆ คนเนี่ย มีการทำงานไปในมองเห็นภาพเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยการเขียนสตอรี่บอร์ดเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เราไปดูส่วนประกอบของสตอรี่บอร์ดกันก่อนเลยครับสตอรี่บอร์ดนะครับส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นส่วนของภาพสตอรี่บอร์ดเนี่ยเราอย่างที่บอกมันก็คือบอร์ดภาพนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือภาพว่าภาพนั้นที่เราต้องการให้ปรากฏออกมาบนหน้าจอแสดงผลเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ต้องประกอบไปด้วยตัวละคร acting ของตัวละคร การเคลื่อนไหวหรือการกระทำของตัวละครในฉากนั้นนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของตัวละครหรือ movement ของกล้องต่างๆนะครับ ว่าจะมีการซูมเข้าซูมออก หรือว่ามีการ pan หรือว่ามีการเรื่องของ dolly ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนประกอบของเสียงนะครับ ซึ่งเสียงตรงนี้เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์ไปกับบทสคริปต์ที่เราเขียนไว้นะครับ แล้วก็เสียงที่เราจะต้องให้ตัวละครเนี่ยพูดมันจะต้องมีอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องการที่จะใส่เสียงพิเศษส่วนประกอบต่างๆ อะไรในตัวช่วงนั้นบ้าง อันนี้ก็คือเป็น 2 ส่วนหลักนะครับ แล้วก็จะมีเสริมอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมีใน Storyboard ก็คือลำดับภาพหรือว่า ฉากนั้นเนี่ยหรือภาพนั้นเนี่ยจะเป็นฉากไหนซีนไหน sequence ไหน ตรงนี้ก็เป็นส่วนรายละเอียดที่เราจะต้องมีใน Storyboard นะครับ เพราะเพื่อที่ว่าในตอนขั้นตอนการ edit หรือตัดต่อเนี่ยมันจะได้เรียงเนื้อเรื่องได้ถูกต้องนะครับ หรือเราจะสามารถ checklist ได้ว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่เรา animate มาเนี่ยเราครบทุกซีนทุกฉากหรือยังนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งสำคัญใน Storyboard ที่มันต้องมีอะไรบ้าง เมื่อกี้อาจารย์ก็มีการพูดไปแล้วนิดนึงนะครับคราวนี้เรามาจะมาพูดว่าสิ่งสำคัญที่มันต้องมีใน Storyboard เราจะมีหลักๆอยู่ 3 อย่างนะครับพอทุกคนน่าจะพอเดาได้แล้วว่า มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดไปนิดนึง เรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับเราต้องมี 1 ก็คือ subject หรือ character นะครับใน Storyboard เราจะต้องปรากฏตัวแสดงเลย ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราตัวละครเรามีอะไรคนสัตว์สิ่งของหรือฉากต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง และมันมีการเคลื่อนไหวหรือการ acting ต่างๆ ในเรื่องราวอย่างไรนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มของ Camera หรือว่า กรอบของภาพว่าเราต้องการเนี่ยให้ฉากนั้นที่ตัวละครแสดงบทบาทตรงนั้นเนี่ยสื่อสารด้วยภาพขนาดใดหรือมีการเคลื่อนกล้องอย่างไรนะครับ แล้วส่วนที่ 3 ก็จะเป็นส่วนของเสียงนะครับหรือเรื่องของ Audio และ Sound นะครับว่า ช่วงที่ตัวละครตรงนั้นเนี่ยมีการสนทนากันเขาพูดว่าอะไรบ้าง หรือเราจะมี Sound Effect อะไรบ้าง หรือตรงนั้นเนี่ยเราต้องการจะมีดนตรีประกอบเป็นเพลงอะไรไหมนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ Storyboard ที่มันต้องมีนะครับ เป็นส่วนสำคัญที่มันต้องมี คราวนี้เนี่ยบางคนก็ถามว่าถ้าเราไม่เขียน Storyboard ได้ไหมนะครับ จริง ๆ แล้วการเขียน Storyboard เนี่ยมันมีข้อดีมากมายเลยนะครับ ข้อดีของการเขียน Storyboard นะครับหนึ่งเลยเราจะ ทำให้เห็นภาพนะครับว่าโดยรวมองค์รวมเนี่ยของงานของเราเนี่ยจะไปในทิศทางใด แล้วก็ ส่วนทำงานในแผนกต่างๆ หรือกลุ่มคนต่างๆ ก็จะได้มองเห็นภาพเดียวกันว่าอ๋อเราภาพตรงนี้เราต้องการจะสื่ออย่างไร เสียงอย่างไร ขนาดภาพอย่างไร ต้องการสื่อสารขนาดอย่างไรนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ลำดับนะครับในเนื้อเรื่องเรื่องราวตรงนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราไปเรียงช็อตในตอน edit เนี่ยเราก็จะได้เรียงได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่สลับกันนะครับ อันนี้เนี่ยสมมุติเวลาเราเป็นสมมุติไม่ได้เป็นงานแอนิเมชันหรือว่าเป็นงานถ่ายทำวิดีโอนะครับบางทีเขาอาจจะถ่ายเป็นฉากที่เดียวเนี่ยอาจจะมีข้ามช็อต1ช็อต1ช็อต5ช็อต8ช็อต10นะครับเพราะว่าเขาอาจจะยึดตามสถานที่ที่มันกำหนดในการถ่ายหนึ่งครั้ง ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเรามี storyboard เวลาเรามาเรียงในขั้น edit เนี่ยคนที่เป็นช่างตัดต่อเขาจะสามารถรู้ได้ว่า ช็อตที่เราถ่ายมา 157 ตรงนี้มันจะต้องถูกวางลำดับอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Storyboard ในงานแอนิเมชันก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการทำงานของกลุ่ม production ใหญ่ๆ บางทีเนี่ย คนที่เป็น animate กับคนที่เป็นตัดต่ออาจจะเป็นคนละบุคคลกันก็ได้ ดังนั้นเนี่ย Storyboard ก็มีส่วนสำคัญในการเรียงลำดับเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือเราสามารถควบคุมปริมาณเนื้อหาและเวลาได้นะครับ พอเราเขียนเป็น Storyboard เราก็จะเห็นภาพรวมของงาน คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถทำให้ผู้กำกับหรือทีมงานเนี่ยมองเห็นภาพรวมได้ สามารถปรับ ขยายบางส่วน หรือว่าถ้าเกิดเราเห็นว่ามันเยิ่นเย้อยาวเกินไป แล้วก็สามารถที่จะปรับก่อนที่เราจะทำงานจริงได้ ดังนั้นเนี่ยในงานทำงานแอนิเมชัน เนี่ยจริงๆ เวลาเราจะทำหนึ่งฉากหนึ่งช็อตเนี่ยมันต้องสร้างเองประดิษฐ์เองทุกอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่วาง storyboard ก่อนเราทำไปเลยเนี่ยบางทีเกิดเราต้องมาตัดทีหลัง เราจะรู้สึกว่ามันเสียดายอุตส่าห์ปั้นตัวละครมา animate มาเนี่ยใช้เวลานานมันก็เสียดายเสียเวลาเสียทรัพยากรได้นะครับ แล้วก็ ข้อดีข้อที่ 4 เราก็สามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องของงานเห็นภาพรวมของงานได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอน ข้อดีข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือ บางทีเราก็สามารถที่จะ ให้ ผู้ที่มีอำนาจเหนือเรา หรือว่าให้บุคคลอื่นนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรา หรือว่าที่เขาสามารถช่วยมาดูงานของเราองค์รวมบางทีเวลาเราทำงาน เราอยู่กับมันตลอดเวลาบางทีเราก็ไม่เห็นจุดบกพร่อง ถ้าเกิดเราเขียน storyboard เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปให้อาจจะให้ลองให้ ที่ปรึกษาเราดูก็ได้นะครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยเนื้อเรื่องประมาณนี้ฉากประมาณนี้มันโอเคไหมมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเขียน storyboard เราก็สามารถมาปรับแก้ก่อนที่เราจะทำจริงได้นะครับ